คุณผู้ชมคะเขมรได้มีการเคลมวรรณกรรมไทย 22 เรื่องสอดไส้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมุกปริมมาสรุปให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ กัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยเกิดกรณีพิพาทกับประเทศไทยของเรามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของการเคลมเรื่องมวยไทย มวยกุนขแมร์มาตอนนี้นะคะก็มีการเคลมในเรื่องของชุดไทย แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการลอกเลียนศิลปะ ไปทำสร้างวัดภูม่านฟ้านะคะ จนล่าสุดตอนนี้เนี่ยเกิดกระแสในโซเชียลนะคะ แชร์กันบอกว่าเขมรเนี่ยเขาได้มีการสอดไส้นะคะ ขึ้นทะเบียนยูเนสโกวรรณกรรมไทยถึง 22 เรื่องด้วยกัน ซึ่งวรรณกรรมเหล่านี้ค่ะ กวีที่เป็นคนแต่งเนี่ยก็เป็นคนไทยด้วยนะคะ เราทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านสุนทรภู่บทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 2 และรัชกาลที่ 5 ด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี้ย 22 เรื่องก็คุ้นหูคุ้นตาของเราชาวไทยมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไกรทองนะคะ แล้วก็อีเหนา จันทโครบ พระเวสสันดร รวมถึงรามเกียรติ์ด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักแล้วก็คุ้นเคยมาเป็นอย่างดี แต่ว่าวรรณกรรมเหล่านี้ค่ะเขมรเขาได้นำไปสอดไส้แล้วก็ขอขึ้นทะเบียนไปแล้ว บางคนก็บอกว่าขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วด้วยนะคะ งานนี้ก็เลยเกิดกระแสในโซเชียลบอกว่าอ้าวรัฐบาลไทย กระทรวงวัฒนธรรม หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะคะ จนเรานะคะได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ คุณประสบเรียงเงินค่ะ ท่านก็ได้ให้ข้อมูลมานะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมทราบแล้วค่ะว่ามีข้อมูลเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งหารือกับทางกรมศิลปากร แล้วก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรม รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลว่าเรื่องราวดังกล่าวที่ถูกแชร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าหากว่าเขมรมีการนำไปเคลมจริง ๆ ทางเราเนี่ยจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้าง เข้าไปอ่านในโซเชียลนะคะ หลายคนก็บอกว่าถ้าหากว่าเราตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยว่าเป็นของประเทศไทยเราจริง ๆ แล้วถูกเคลมไปเนี่ยมันสามารถที่จะยื่นเรื่องให้เกิดการโมฆะได้ หรือว่ามีขั้นตอนต่างๆลำดับต่อไปได้อีกนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องรอก่อนเพราะว่าอยู่ในช่วงของการตรวจสอบ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงอย่างไร แต่ก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลมาอีกนะคะ บอกว่าเขาไม่ได้ยื่นในเรื่องของวรรณกรรมแบบโดยตรง แต่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องราวที่เขาขอยื่นไปก็คือ เรื่องพระทองนางนาคเขาขอขึ้นทะเบียนยูเนสโกค่ะ ก็เลยสอดแทรกวรรณกรรมต่างๆเนี้ยสอดไส้เข้าไป 22 เรื่องด้วยกัน และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเป็นสมาชิกภาคีอนุสัญญาดังกล่าวในการที่แบบเขามีการพูดคุยเกี่ยวกับการยื่นเสนอต่างๆ เราอะช้ากว่าเขมรไป 10 ปีเลยนะคะ แล้วก็มีคนบอกอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อมูลจากโซเชียลนะคะ ซึ่ง ข้อเท็จจริงเนี่ยให้ไปรอติดตามกันก่อน แต่ว่าข้อมูลโซเชียลก็บอกว่าช่วงนั้นที่เขมรเขาฉวยโอกาสในการที่ขอขึ้นทะเบียนไปน่ะเป็นช่วงที่ประเทศไทยของเรานะคะ เกิดความวุ่นวายทางการเมือง มีนายกรัฐมนตรีในวาระนั้นเนี่ยประมาณ 3 คน ช่วงของคุณสมัคร คุณอภิสิทธิ์ แล้วก็คุณสมชายนะคะ มันก็เลยทำให้ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยฉวยโอกาสในจังหวะที่ประเทศไทยเราวุ่นวายแบบเนี้ย ไปนำเสนอสอดไส้วรรณกรรมไทยได้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็หลายปีมาแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องมารอดูว่า มีความเป็นไปได้หรือว่าเขาทำสำเร็จไปแล้ว อันนี้หลายคนก็วิจารณ์ไปถึงทางแบบถ้ายูเนสโกเนี่ยทำไมถึงไม่ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงก่อน สามารถปล่อยให้เขมรเนี่ยเคลมได้แบบนี้เลยหรือ งานนี้ก็เลยเกิดกระแสต่างๆนะคะ หลายทิศหลายทางเลย บางคนก็บอกว่าแบบกระทรวงทำไมไม่ตรวจสอบรัฐบาลทำอะไรอยู่ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะไม่รู้ว่าทางเขมรเนี่ยเขาจะเคลมอะไรต่ออีกหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะต่างๆเนี่ยคือประเทศไทยกับเขมรนั้นก็ค่อนข้างที่จะคาบเกี่ยวแล้วใกล้เคียงกันมาก
คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมุกปริมด้วยนะคะ